สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจหรือถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือหนทางปฏิบัติเพื่อไปให้ถึงความดับทุกข์นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญในพุทธศาสนาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เนื้อหาหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้นี่มาจากแก่นคำสอนโดยตรงเลยนะคะ คือพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับหลวงเล่มที่ 35 ค่ะ ในส่วนสุตตันตภาชินี สัจจวิภังค์ซึ่งจะอธิบายอริยสัจข้อที่ 4 โดยละเอียดเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆไปเลยว่าไอ้หนทางที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนมันมีความหมายอย่างไง เชื่อมโยงกันแบบไหน ตามที่พระไตรปิฎกท่านอธิบายไว้เลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเนี่ยครับ จริง ๆ แล้วคืออะไรครับ
ค่ะ ถ้าอ้างอิงตามสัจจวิภังค์เลยนะคะ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 ค่ะ
อ๋อ อริยมรรคมีองค์ 8 นี่เอง ที่เราเคยได้ยินกันบ่อย
ใช่ค่ะ คือหนทางอันประเสริฐที่มีองค์ประกอบ 8 ประการนั่นเองค่ะ
ๆ ครับ งั้นรบกวนช่วยไล่เรียงทั้ง 8 องค์ประกอบให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ก็จะประกอบด้วย 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา การเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การทำงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ ความพยายามชอบ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ และ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบค่ะ
ครบทั้ง 8 องค์ประกอบเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองเจาะลึกกันทีละส่วนดีกว่าครับ เริ่มที่อันแรกเลย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ อันนี้มันเป็นยังไงครับ เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเป็นเข็มทิศเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในพระไตรปิฎกอธิบายไว้ว่า สัมมาทิฏฐิเนี่ยคือปัญญาความรู้ความเข้าใจในอริยสัจ 4 ค่ะ คือต้องรู้ว่าทุกข์คืออะไร เหตุเกิดทุกข์คืออะไร ความดับทุกข์คืออะไร แล้วก็หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์หรือมรรคคืออะไร ถ้าไม่มีความเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ก่อน การปฏิบัติอื่นๆ ก็อาจจะ หลงทางได้ง่ายค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถือเป็นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ต่อมาสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบหรือความคิดที่ถูกต้อง อันนี้คือเน้นเรื่องทิศทางของใจใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สัมมาสังกัปปะคือความคิดที่ถูกต้อง 3 อย่างค่ะ คือคิดที่จะออกจากกามหรือเนกขัมมะสังกัปปะ คิดที่จะไม่พยาบาทปองร้ายหรืออพยาบาทสังกัปปะ แล้วก็คิดที่จะไม่เบียดเบียนหรืออวิหิงสาสังกัปปะ เป็นการปรับทิศทางความคิดของเราให้มันมุ่งไปในทางที่ดีทางกุศลนะคะ
ครับ พอความคิดดีแล้ว การแสดงออกทางวาจาหรือสัมมาวาจา ก็สำคัญตามมาสินะครับ อันนี้ครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ สัมมาวาจาก็คือการงดเว้นคำพูดที่ไม่ดี4อย่างค่ะ คือไม่พูดเท็จหรือมุสา ไม่พูดส่อเสียด ยุยงให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบคาย แล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ พูดง่ายๆคือ พูดแต่สิ่งที่เป็นจริง มีประโยชน์ ถูกกาลเทศะค่ะ
ชัดเจนครับ การพูดนี่ส่งผลเยอะจริง ๆ แล้วพอพูดดีแล้วการกระทำหรือสัมมากัมมันตะ ก็ต้องสอดคล้องกันไปด้วยถูกไหมครับ
แน่นอนค่ะ สัมมากัมมันตะ คือการกระทำทางกายที่ถูกต้องค่ะ โดยหลักๆก็คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ แล้วก็ประพฤติผิดในกาม เป็นการควบคุมการกระทำทางกายให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ
ครับ ทั้งความคิดคำพูด การกระทำต้องดีงามหมดเลย ตอนเนื่องไปถึงสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ อันนี้หมายถึงเรื่องอาชีพการงานโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ สัมมาอาชีวะ คือการเว้นจากมิจฉาชีพ หรืออาชีพที่ไม่สุจริตที่เบียดเบียนตัวเอง หรือคนอื่น แล้วหันมาประกอบสัมมาชีพ คืออาชีพที่สุจริตแทนค่ะ พูดง่ายๆก็คือ หาเลี้ยงชีพด้วยวิธีที่ถูกต้อง ไม่ผิดศีลธรรม
การงานสุจริตก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางนี้ด้วยนะครับ น่าสนใจมาก แล้วสัมมาวายามะล่ะครับ ความเพียรชอบ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของการลงมือปฏิบัติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของความเพียรโดยตรงเลย พระไตรปิฎกอธิบายสัมมาวายามะหรือสัมมัปปทาน 4 ไว้น่าสนใจมากค่ะ คือมีความเพียร 4 ด้าน 1 คือเพียรระวังป้องกันอกุศล หรือสิ่งไม่ดีที่ยังไม่เกิดไม่ให้มันเกิดขึ้น 2 คือเพียรละอกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้วให้หมดไป 3 คือเพียรสร้างกุศลหรือสิ่งดีๆที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นและ 4 คือเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้มันคงอยู่แล้วก็เจริญงอกงามยิ่งๆขึ้นไปค่ะ เป็นความเพียรที่ครบวงจรมาก ทั้งป้องกัน แก้ไข สร้างแล้วก็รักษา
โอ้โห ฟังดูเป็นความพยายามที่ต้องใช้พลังใจเยอะแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องมากๆเลยนะครับ แล้วสัมมาสติล่ะครับ ความระลึกชอบ อันนี้เกี่ยวข้องกับการอยู่กับปัจจุบันขณะหรือเปล่าครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ สัมมาสติคือการมีสติระลึกรู้อยู่เสมอกับสิ่งที่กำลังปรากฏในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะเป็นกาย ความรู้สึก หรือเวทนา จิต แล้วก็ธรรม คือสภาวะต่างๆ โดยต้องมีทั้งความเพียร ความรู้ตัว หรือสัมปชัญญะ แล้วก็มีสติตามดูรู้ทันสภาวะเหล่านั้น เพื่อกำจัดความยินดียินร้ายในใจออกไป เป็นการฝึกดูความเป็นจริงตรงหน้าอย่างที่มันเป็นจริง ๆ ค่ะ
การรู้ตัวทั่วพร้อมนี่เอง และสุดท้ายครับ องค์ประกอบที่ 8 สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ อันนี้คือเรื่องของสมาธิโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สัมมาสมาธิคือการมีจิตตั้งมั่นในอารมณ์เดียวอย่างแน่วแน่และถูกต้อง ซึ่งในพระไตรปิฎกขยายความไปถึงการเข้าถึงฌานสมาบัติ 4 ระดับเลยค่ะ ตั้งแต่ปฐมฌานที่ยังพอมีคิดมีตรองอยู่บ้าง ไปจนถึงจตุตฌานที่เหลือแค่อุเบกขา ซึ่งเป็นสภาวะจิตที่มันจะสงบตั้งมั่น แล้วก็ละเอียดประณีตขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ เป็นฐานสำคัญที่จะทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในที่สุดค่ะ
ฟังแล้วเข้าใจภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทั้ง 8 องค์ประกอบนี้ไม่ใช่สิ่งที่แยกขาดจากกันเลยนะครับ แต่เหมือนเป็นส่วนประกอบย่อยๆ ของเส้นทางเดียวกัน ที่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายคือ ความดับทุกข์ ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจตามที่สัจจวิพังในพระไตรปิฎกได้แจกแจงไว้นั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือความครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ความเชื่อมโยงกันขององค์ประกอบทั้ง 8 นี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นให้เราลองกลับไปคิดต่อได้นะคะว่า การที่เราได้ทำความเข้าใจหลักการทั้ง 8 ข้อนี้แล้วเนี่ย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราลองพิจารณาดูว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ มีส่วนไหนบ้างที่เราพอจะนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดคำพูด การกระทำหรือแม้แต่การฝึกจิตให้มันค่อยๆดีขึ้น เพื่อลดความขุ่นข้องหมองใจ หรือว่าบรรเทาความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ ลงไป แม้จะทำได้เพียงเล็กน้อย ก็น่าจะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการเดินทางบนหนทางสายนี้แล้วล่ะค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เอาล่ะครับ วันนี้ก็คงพอเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ